สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่หลายคนเกิดปีชงบ้าง หลายคนแบบว่า เบญจเพสบ้างนะคะ อยากได้เคล็ดลับการทำบุญนะคะ ไปเสริมดวงให้กับตัวเอง วันนี้แจก หก อย่างนะคะ ที่แนะนำให้ไปทำบุญกันนะ ข้อที่หนึ่งคือการนั่งสมาธินะคะ การนั่งสมาธิคือเป็นการที่เราไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยในการทำบุญนะคะ เป็นการที่ทำง่ายมากๆนะในทุกวันเนี่ยค่ะ ก็ให้เรานั่งสมาธิวันละสิบนาทียี่สิบนาที การนั่งสมาธิก็ทำให้เราเนี่ยค่ะเกิดสติเกิดปัญญา เวลามีเจอปัญหาอะไรมา ก็สามารถแก้สถานการณ์นั้นไปได้นะคะ แล้วก็อานิสงส์บุญนี้นะคะ เป็นการเสริมบารมีให้ตัวเองดีมากๆ สามารถส่งบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรได้ด้วยนะคะ ข้อที่สองคือการไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ ไถ่ชีวิตสัตว์อ่านะใครจะไปปล่อยโคกระบือก็ได้ หรือไปปล่อยปลาหน้าเขียงก็ได้นะคะ ปล่อยนก ปล่อยปลาอะไรอย่างนี้นะคะ จะช่วยทำให้เราเนี่ยค่ะต่อชีวิตนะให้กับสัตว์นั้นๆ จะส่งผลให้เราเนี่ยค่ะมีอายุยืนยาวสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ จะจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ข้อที่สามคือการให้ทาน การให้ทานนะคะ มันจะเป็นทั้งสิ่งของนะคะ หรือว่าเงินก็ตามนะคะ การให้ทานเนี่ยเป็นการที่เราเนี่ยเสียสละนะกำลังทรัพย์ของตัวเอง สละสิ่งของตัวของตัวเองนะคะ สละความตระหนี่ทีเหนียวของตัวเองนะคะ ให้กับผู้อื่นให้กับคนที่เดือดร้อนกว่านะคะ อานิสงส์การให้ทานเนี่ยจะส่งผลทำให้เราเนี่ยค่ะมีกินมีใช้นะคะ อุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีเงินทองไหลมานะ ชีวิตการค้าเจริญรุ่งเรืองนะคะ ข้อที่สี่คือการรักษาศีลนะคะ รักษาศีลห้า รักษาศีลแปดนะคะ ทำได้ตามกำลังเลย แต่ว่าเราเป็นมนุษย์นะคะ ผู้สัตว์ประเสริฐก็ควรรักษาศีลห้านะคะ เอาเป็นว่าคนที่รักษาศีลห้าจะเป็นที่รักของเทวดานะคะ เป็นคนดีรักษาศีลนะคะ เราจะสวดมนต์นั่งสมาธิหรือว่าทำหน้าที่การงานใดๆเนี่ยค่ะ มันจะส่งผลทำให้การงานของเราเจริญรุ่งเรืองนะ ทำมาค้าขึ้นนะ แล้วพบเจอแต่กัลยาณมิตรดีๆค่ะ ข้อที่ห้านะคะ คือการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลค่ะ คือบางครั้งเนี่ยเราทุกครั้งที่เราใส่บาตรทุกครั้งที่เราทำบุญนะ ทุกครั้งที่เราสวดมนต์ เราไม่ค่อยได้อุทิศส่วนบุญหรือว่ากรวดน้ำนะคะ พี่นกแนะนำเลยค่ะว่าให้ทำด้วย เพราะจะมีเจ้ากรรมนายเวรนะคะ บางจำพวกที่เขาไม่สามารถมารับส่วนบุญของเราแบบธรรมดาได้อะค่ะ ฉะนั้นเราต้องสวดอุทิศส่วนกุศลผลบุญแล้วก็กรวดน้ำให้กับเขาด้วยนะคะ เป็นการแบบว่าให้เจ้ากรรมนายเวรเขาได้อิ่มเนาะ พอเขาอิ่มเขาจะแบบไม่มารบกวนเรา แล้วก็ทำให้หน้าที่การงานของเราเนี่ยค่ะราบรื่นเจริญรุ่งเรืองนะคะ ข้อสุดท้ายคือข้อที่หก นะ ข้อที่หกคือการสวดมนต์นะคะ สวดมนต์ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่เราควรทำนะคะ อย่างหลายคนถามว่าพี่นกสวดบทอะไรบ้างนะ พี่นกก็สวดบทคาถามหาจักรพรรดินะ คาถาเงินล้าน อ่า นะชินบัญชรนะคะ แล้วก็สวดมันตราในการบูชาองค์พระพิฆเนศบูชาพระแม่ต่างๆนะคะ แล้วก็ส่งบุญแล้วก็กรวดน้ำนะ ทำแบบนี้ทุกๆวันนะคะ จะทำให้การงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ ทรัพย์ไหลมาเทมานะคะ การค้าการขายก็ดีนะคะ ชีวิตราบรื่นนะคะ ใครที่อยากแบบว่านะ ปีนี้อยากเฮงๆ อยากปังๆนะ อยากให้ชีวิตดีขึ้น ก็อยากแนะนำเลยค่ะว่าให้ทำบุญแบบนี้ในทุกๆวันนะคะ บุญที่เกิดจากการสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นบุญที่ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวนะคะ ทำด้วยกำลัง กำลังของเราเองนะคะเราจะเป็นบุญที่อานุภาพแรงมากๆมันส่งผลทำให้เราดีทุกๆด้านนะใครที่บอกว่าเฮ้ยสวดมนต์รวยจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ลองสวดดูนะอันดับแรกคือคุณจะมีสติจิตใจคุณจะดีขึ้นจิตใจคุณจะบริสุทธิ์มากขึ้นนะคะแล้วทำให้คุณสามารถที่จะนะคือรอดพ้นในทุกสถานการณ์นะปัญหาอะไรเข้ามาคุณจะแก้ไปได้แล้วคุณจะแบบรอดได้นะคะและสิ่งสิ่งนี้นะเป็นสิ่งที่เทวดาจะชื่นชมเทวดาจะชื่นชอบใครก็ตามที่ไปพฤติดีปฏิพฤติชอบนะเทวดาจะรักนะคะแล้วก็จะคุ้มครองปกปักรักษาจะส่งผลทำให้เราเนี่ยค่ะแบบนะร่ำรวยแล้วก็สำเร็จขึ้นอีกเยอะมากๆเลยค่ะนะในปีนี้ก็นะแนะนำให้ทุกคนได้ทำกันนะคะใครทำก็สาธุด้วยนะคะก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆตลอดปีค่ะ